สวัสดีครับโจชี้เป้านะครับวันนี้โจอยู่กับ Nissan Almera นะครับโฉม MY 22นะครับ คันนี้เป็นรุ่น EL นะครับราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับสำหรับสีเทานะครับคันนี้มีค่าสีเพิ่มเข้ามา 5,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นในการออกรถนะครับตอนนี้ 59,000 บาทนะครับพร้อมกับชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวโจจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับว่าโปรโมชั่นการออกรถ 59,000 บาทพร้อมชุดแต่งสวยๆแบบนี้ เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ ล่า EL สีเทาคันนี้นะครับก็ได้ใส่ชุดแต่งของ Drive68+ นะครับด้านหน้านะครับ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นด้วยจุดสีแดงนะครับด้านข้างแถวบริเวณไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ชายกันชนด้านล่างด้วยนะครับ เป็นขอบสีเทาดำนะครับ ส่วนกันชนสเกิร์ตก็เป็นชิ้นใหญ่นะครับครอบขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆกันนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้Drive68+ ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับสำหรับชุดแต่งของ Almera ก็ ใกล้เคียงกับ ลำกาด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับคันนี้ก็ได้ ติดตั้งเป็นล้อปัดเงานะครับขอบ15นะครับก็เป็นล้อเดิมนะครับแล้วก็ไปปัดเงาให้นะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีเทาตามตัวรถแล้วครับแล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงแบบนี้เลยนะครับ ก็เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะครับแล้วก็ความสวยงามให้กับรถด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ได้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกไฮคูลขนาด 60% นะครับทั้งคันเลยนะครับ พร้อมกับได้ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับ สำหรับกระจกมองข้างนะครับรุ่น EL โฉม MY 22 นี้นะครับก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างที่เป็นแบบ LED แล้วนะครับแล้วก็พับเก็บอัตโนมัติด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถนะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านข้างกันนะครับ นี่ก็สีเทาตอนนี้ก็ ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะครับ ขายดีมากๆนะครับ สำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็จะเป็น คล้ายๆใบไม้นะครับ เป็นท่อคู่เป็นท่อหลอกนะครับแบบนี้เลย ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังก็จะเป็นแบบแนบนะครับ สีดำเงา ก็สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีดำเงาหรือว่าเลือกสีตามตัวรถก็ได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็สเกิร์ต Drive 68 ด้านหน้าจะเป็นDrive 68 พัดนะครับส่วนด้านท้ายก็จะเป็น Drive 68 ธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Drive 68 พัดสเกิร์ตด้านหลังจะเป็นท่อ2ท่อนะครับ ติดใกล้กัน นี่สีเทาถือว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวโจพาไปชมห้องสัมภาระกันบ้างนะครับว่า กว้างขนาดไหนครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับพื้นที่สัมภาระถือว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับ Nissan Almera ถือว่าเป็นจุดขายได้เลยนะครับตอนนี้ กว้างจุได้เยอะนะครับ สำหรับรุ่น EL ก็ มีเป็นยางอะไหล่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวโจจะพาเพื่อนๆไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่าคันนี้ได้เลือกชุดเบาะหนังเป็นสีอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับ เปิดประตูเข้ามาด้านข้างนะครับแผงข้างประตูก็เปลี่ยนเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ดูไม่มืดนะครับก็โดดเด่น ด้วยเส้นด้ายตะเข็บด้ายนะครับสีขาวแบบนี้ครับ อาจจะโดนแสงนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่ ครับ แผงข้างประตูก็เปลี่ยนให้นะครับแผงคอนโซลหน้านะครับ ก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ รวมทั้งแผงข้างเกียร์ ก็เปลี่ยนให้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ เป็นตะเข็บคู่นะครับด้ายสีขาวนะครับ สำหรับที่พักเท้าแขนก็ เปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรุ่นนี้ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ พร้อมระบบเตือนก่อนการชนแล้วก็ช่วยเบรกจอดอัตโนมัติด้วยนะครับสำหรับรุ่น EL พื้นที่ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็กว้างนะครับสำหรับ Nissan Almera ของเรานะครับ นี่ครับ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้ครับ สวยงามแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ Nissan Almera EL คันนี้นะครับก็ โจฝากย้ำโปรโมชั่นกันนะครับดาวออกรถเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองนะครับพร้อมกับชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็ลองทักมาสอบถามกับโจได้นะครับเดี๋ยวโจฝากเบอร์ไว้นะครับที่เบอร์ 0657422498 นะครับหรือจะสอบถามรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Nissan Navara Nissan Kicks Nissan Terra นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้โจขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ